พระธรรมบทภาคที่สาม ปุพพวรรควรรณนา เสนอ เรื่องที่สี่ เรื่องนางปฏิปูชิกา พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงสาวัตถี ทรงปรารภหญิงชื่อปฏิปูชิกา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปุพพานิเหวะเป็นต้น เรื่องตั้งขึ้น ในดาวดึงสเทวโลก ได้ยินว่า เทพบุตรนามว่า มาลาภารี ในดาวดึงสเทวโลกนั้น มีนางอัปสรพันหนึ่ง แวดล้อมแล้ว เข้าไปสู่สวน เทพธิดาห้าร้อยขึ้นสู่ต้นไม้ ยังดอกไม้ให้ตกอยู่ เทพธิดาห้าร้อยเก็บเอาดอกไม้ ที่เทพธิดาเหล่านั้นให้ตกแล้ว ประดับเทพบุตร บรรดาเทพธิดาเหล่านั้น เทพธิดาองค์หนึ่งจุติ บนกิ่งไม้นั้นนั่นแหลสรีระดับไปดุจเปลวประทีป นางถือปฏิสนธิในเรือนแห่งตระกูลหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี ในเวลาที่นางเกิดแล้วเป็นหญิงระลึกชาติได้ ระลึกอยู่ว่า เราเป็นภริยา ของมาลาภารีเทพบุตร ถึงความเจริญ กระทำการบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น ปรารถนาการเกิดเฉพาะในสำนักสามี นางแม้ไปสู่ตระกูลอื่น ในเวลามีอายุสิบหกปี ถวายสลากภัต ปักขิยภัตและวัสสาวาสิกภัตเป็นต้นแล้ว ย่อมกล่าวว่า ส่วนแห่งบุญนี้จงเป็นปัจจัยเพื่อประโยชน์แก่อันบังเกิดในสำนักสามีของเรา ลำดับนั้น ภิกษุทั้งหลายทราบว่านางนี้ ลุกขึ้นเสร็จสรรพแล้ว ย่อมปรารถนาผัวเท่านั้น จึงขนานนามของนางว่าปฏิปูชิกา แม้นางปฏิปูชิกานั้น ย่อมปฏิบัติโรงฉัน เข้าไปตั้งน้ำฉัน ปูอาสนะเป็นนิจ มนุษย์แม้พวกอื่น ใคร่เพื่อจะถวายสลากภัตเป็นต้น นำมามอบให้ด้วยคำว่าแม่ ท่านจงจัดแจงภัตแม้เหล่านี้แก่ภิกษุสงฆ์ แม้นางเดินไปเดินมาอยู่โดยทำนองนั้น ได้กุศลธรรม ห้าสิบหก ทุกย่างเท้า นางตั้งครรภ์แล้ว นางก็คลอดบุตรโดยการอันล่วงไปสิบเดือน ในการที่บุตรนั้นเดินได้ นางได้บุตรแม้อื่นๆรวมสี่คนในวันหนึ่ง นางถวายทาน ทำการบูชาฟังธรรม รักษาสิกขาบท ในเวลาเป็นที่สุดแห่งวัน ก็ทำการละด้วยโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง ซึ่งบังเกิดขึ้นในขณะนั้น แล้วบังเกิดในสำนักสามีเดิมของตน ฝ่ายนางเทพธิดานอกนี้ กำลังประดับเทพบุตรอยู่นั่นเอง ตลอดกาลเท่านี้ เทพบุตรเห็นนางนั้นกล่าวว่า เธอหายหน้าไปตั้งแต่เช้าเธอไปไหนมา เทพธิดาตอบว่า ดิฉันจุติคานาย เทพบุตรกล่าวว่าเธอพูดอะไร เทพธิดาตอบว่าข้อนั้นเป็นอย่างนี้นาย เทพบุตรถามว่าเธอเกิดแล้วในที่ไหน เทพธิดาตอบว่าเกิดในเรือนแห่งตระกูลในกรุงสาวัตถี เทพบุตรถามว่าเธอดำรงอยู่ในกรุงสาวัตถีนั้น สิ้นกาลเท่าไหร่ เทพธิดาตอบว่า ข้าแต่นาย ดิฉันออกจากท้องมารดา โดยการอันล่วงไปสิบเดือน ในเวลาอายุสิบหกปี ไปสู่ตระกูลผัว คลอดบุตรสี่คน ทำบุญมีทานเป็นต้นปรารถนาถึงนาย มาบังเกิดแล้ว ในสำนักของนายตามเดิม เทพบุตรถามว่า อายุของมนุษย์มีประมาณเท่าไหร่ เทพธิดาตอบว่าประมาณร้อยปี เทพบุตรถามว่าเท่านั้นเองหรือ เทพธิดาตอบว่าค่ะนาย เทพบุตรถามว่า พวกมนุษย์ ถือเอาอายุประมาณเท่านี้เกิดแล้ว เป็นผู้ประมาทเหมือนหลับ ยังการให้ล่วงไปหรือ หรือทำบุญมีทานเป็นต้น เทพธิดาตอบว่าพูดอะไรนาย พวกมนุษย์ประมาทเป็นนิดประหนึ่ง ถือเอาอายุ ตั้งอสงไขยเกิดแล้ว ประหนึ่งว่าไม่แก่ไม่ตาย ความสังเวชเป็นอันมาก ได้เกิดขึ้นแก่มาลาภารีเทพบุตรว่า ทราบว่า พวกมนุษย์ ถือเอาอายุประมาณร้อยปีเกิดแล้ว ประมาทนอนหลับอยู่ เมื่อไรหนอ จึงจักพ้นจากทุกข์ได้ ก็ร้อยปีของพวกเรา เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่ง ของพวกเทพเจ้า ชั้นดาวดึงส์ สามสิบราตรีโดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง กำหนดด้วยสิบสองเดือนโดยเดือนนั้น เป็นปีหนึ่ง พันปีทิพย์โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุ ของเทพเจ้าชั้นดาวดึงส์ พันปีทิพย์นั้น โดยการนับในมนุษย์เป็นสามโกฏหกล้านปี เพราะฉะนั้นแม้วันเดียวของเทพบุตรนั้น ก็ยังไม่ล่วงไปได้ เป็นการเช่นครู่เดียวเท่านั้น ขึ้นชื่อว่าความประมาท ของสัตว์ผู้มีอายุน้อยอย่างนี้ ไม่ควรอย่างยิ่งแล ในวันรุ่งขึ้น พวกภิกษุเข้าไปสู่บ้าน เห็นโรงฉันอันไม่ได้จัด อาสนะยังไม่ได้ปูน้ำฉัน ยังไม่ได้ตั้งไว้จึงกล่าวว่า นางปฏิปูชิกาไปไหน ชาวบ้านกราบเรียนว่าท่านผู้เจริญ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักเห็นนางณที่ไหน วันวานนี้ เมื่อพระผู้เป็นเจ้าฉันแล้วกลับไป นางตายในตอนเย็น ภิกษุปุถุชนฟังคำนั้นแล้ว ระลึกถึงอุปการะของนางนั้น ไม่อาจจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ ธรรมสังเวชได้เกิดแก่พระขีณาสพ ภิกษุเหล่านั้น ทำภัตกิจแล้วไปวิหาร ถวายบังคมพระศาสดา ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อปฏิปูชิกา ลุกขึ้นเสร็จสับแล้วทำบุญมีประการต่างๆปรารถนาถึงสามีเท่านั้นบัดนี้นางตายไปเกิดณที่ไหน พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย นางเกิดในสำนักสามีของตนนั่นแหละ ภิกษุกราบทูลว่า ในสำนักสามีไม่มีพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย นางปรารถนาถึงสามีนั้นก็หาไม่ได้ มาลาภารีเทพบุตร ในดาวดึงสพิภพเป็นสามีของนาง นางเคลื่อนจากที่ประดับดอกไม้ ของสามีนั้นแล้วไปบังเกิดในสำนักสามีนั้นนั่นแหลอีก ภิกษุกราบทูลว่า ได้ยินว่าอย่างนั้นหรือพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย ภิกษุกราบทูลว่า น่าสังเวช ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยจริงพระเจ้าข้า เช้าตรู่ นางอังคาสพวกข้าพระองค์ตอนเย็นตายด้วยพยาธิที่เกิดขึ้น พระศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยจริง เหตุนั้นแล มัจจุ ผู้กระทำซึ่งที่สุด ยังสัตว์เหล่านี้ ซึ่งไม่อิ่มด้วยวัตถุกาม และกิเลสกามนั้นแล ให้เป็นไปในอำนาจของตนแล้ว ย่อมพาเอาสัตว์ที่คร่ำครวญร่ำไรไปดังนี้แล้ว มัจจุ ผู้ทำซึ่งที่สุด กระทำนระ ผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆเลือกเก็บดอกไม้อยู่เทียว ผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลายนั่นแหลสู่อำนาจ บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่า ปุปผานิเหวะปกินันตังความว่า ผู้มัวเลือกเก็บดอกไม้ คือกามคุณทั้งหลาย อันเนื่องด้วยอัตภาพ และเนื่องด้วยเครื่องอุปกรณ์อยู่ เหมือนนายมาลาการ เลือกเก็บดอกไม้ต่างชนิดอยู่ในสวนดอกไม้ฉะนั้น บาทพระคาถาว่าบยาสัตตมนสังนรังความว่าผู้มีจิตซ่านไปโดยอาการต่างๆในอารมณ์ อันยังไม่ถึงแล้ว ด้วยสามารถแห่งความปรารถนา ในอารมณ์ที่ถึงแล้ว ด้วยสามารถแห่งความยินดี บาทพระคาถาว่า อติตังเยวะกาเมสุความว่า ผู้ไม่อิ่ม ในวัตถุกาม และกิเลสกามทั้งหลายนั้นแหล ด้วยการแสวงหาบ้าง ด้วยการได้เฉพาะบ้าง ด้วยการใช้สอยบ้างด้วยการเก็บไว้บ้าง บาทพระคาถาว่าอันตโกกุรุเตวสังความว่า มัจจุ ผู้ทำซึ่งที่สุดกล่าวคือมรณะ ภาณระผู้คร่ำครวญร่ำไรไปอยู่ให้ถึงอำนาจของตน ในเวลาจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นเทศนามีประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล เรื่องนางปฏิปูชิกาจบ